ผมเพิ่งพูดย้ำทุกวันนะครับว่าอย่าให้มีใครซื้อแม่งมาจนได้เว้ยไอ้ห่านจิก ขายไหม ยี่สิบเอ็ด ล้าน มาร์กเซขอซื้อเมสัน กรีนวูดหรือเจ้าน้องไม้เขียวของเราครับก็จากที่เป็นข่าวสดๆร้อนๆเลยมีรายงานว่าเมสัน กรีนวูดเนี่ยได้ถูกทาบทามตัวนะครับทีมที่จริงจังนะครับอยากขอซื้อตัวนั่นคือโอลิมปิกมาร์กเซแล้วก็ลาซิโอแต่ลาซิโอดูเหมือนจะเริ่มถอดใจแล้วติดเหลี่ยมเยอะไงนะครับมาร์กเซนี่คือชัดเจนเลยว่าจะเอาแต่ว่าโอเคในรายละเอียดสัญญาเนี่ยแมนยูใส่ option นะครับขายให้ ยี่สิบเอ็ด ล้านก็จริงแต่มีส่วน add-on เสริมอะไรนู่นนี่นั่นยังไม่มีบอกว่าเท่าไหร่แล้วก็ที่ใส่เข้าไปอีกอันนึงคือถ้ามาร์กเซซื้อไปแล้วมึงขายให้ใครมึงแบ่งให้กูครึ่งหนึ่งอารมณ์คล้ายๆกับที่บาเยิร์นขายเซิร์กซีให้โบโลญญาแหละครับคือถ้ามึงขายให้ใครมึงแบ่งให้กู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้เราใส่ option อะไรแบบนี้ไว้โอเคเมื่อวานเมสัน กรีนวูดได้ไปรายงานตัวนะครับกับสโมสรที่เคลิงตันแต่คือไม่ได้ซ้อมนะคือเข้าไปคุยเรื่องการขายแหละมั้งไปคุยเรื่องว่าจะปล่อยให้ใครนะครับหรืออะไรยังไงหรือหาทางออกในการย้ายทีมให้กับเมสัน กรีนวูดอะไรนู่นนี่นั่นนะครับคือก็ชัดเจนแหละครับว่าเมสัน กรีนวูดน้องมันก็อยากจะย้ายหรือเปล่านะครับเพราะว่าโอเคแหละเข้าใจมันนะครับว่าถ้าขืนอยู่แมนยูต่อไปแล้วไปเล่นไปยงไปเยือนมันอาจจะโดนบูลลี่อาจจะกระทบคือตัวเขาผมว่าเขาไม่ซีเรียสหรอกอาจจะไปกระทบโดนครอบครัวเขาไงเขาก็เลยเลือกที่จะไปลีกอื่นเลยดีกว่าส่วนลาซิโอนะฮะประธานลาซิโอก็ปากแจ๋วนิดนึงนะครับบอกว่ามึงไม่มีตังเองอ่ะแล้วกูก็ไม่ได้ขายแพงนะกรีนวูดเนี่ยทำเหลี่ยมเยอะไงมาบอกว่าเออกรีนวูดเนี่ยเป็นนักเตะเป้าหมายของเราตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะฮะคือเกือบจะได้ตัวแล้วจนเคลียร์ทำให้ได้ตัวไปแล้วคิดถูกที่เราเล็งกรีนวูดไว้แต่ว่าตอนนี้เรามีนักเตะคนอื่นที่เก่งกว่ากรีนวูดสิบเท่าอารมณ์ประมาณว่ากูจีบหญิงไม่ติดอ่ะกูก็เลยทำเป็นแบบว่า <laughs> ออกรูปแบบว่ากูไม่ได้สนใจกูหากูไม่ได้สนใจแล้วกูเจอผู้หญิงที่สวยกว่าสิบเท่าอย่างนี้หรอมึงงอแงเป็นเด็กเลยนะครับผมสิบเท่ามึงใครวะกูอยากรู้ <laughs> มีคนเก่งกว่ากรีนวูดสิบเท่าด้วยวะกูอยากรู้แล้วถ้ามึงซื้อเก่งกว่ากรีนวูดสิบเท่าแล้วมึงได้ราคาที่มึงเคยยื่นให้กับกรีนวูดนะกูไม่เชื่อเลย <laughs> กูไม่เชื่อแต่ที่บอกสิบเท่าแล้ว <laughs> งอแงนะครับฉะนั้นทีมที่ชัดเจนคือมาร์กเซในตอนนี้เก่งกว่าสิบเท่ามันคงต้องเป็นเป้แล้วแหละเออแล้วผมก็เชื่อว่าเอ็มบัปเป้มันก็ไม่ได้เก่งกว่ากรีนวูดถึงสิบเท่าขนาดนั้นนะ เข้าใจป่ะ เออถ้าเก่งกว่ากรีนวูดสิบเท่ามันคงต้องเป็นพวกระดับแบบจักรวาลแล้วแหละไอ้ที่ผายสิบเท่านะเออ เออถ้าแบบสองเท่าสามเท่าเพราะว่าอันนี้สิบเท่า ใครวะเอออ่ะมาร์กเซกับราคายี่สิบเอ็ดล้านครับทุกคนโอเคกันไหมอ่ะเดี๋ยวพี่จะบอกว่าพี่โอเคป่ะแต่พี่ถามทุกคนว่าโอเคหรือเปล่ากับขายให้มาร์กเซยี่สิบเอ็ดล้านเองอ่ะราคาแม่งถูกมากเลยจริงๆเราตั้งสี่สิบล้านนะครับแต่ในเมื่อแบบเราจะต้องปล่อยจริงๆอ่ะยี่สิบเอ็ดล้านก็กำขี้หรือกำตดแล้วอะไรประมาณนั้นอ่ะเออกำขี้หรือกำตดแล้วก็กูก็ใส่ option ไว้ถ้ามึงขายใครต่อแพงกว่านี้มึงแบ่งกู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยเออแต่ผมว่ามันถูกไปว่ะยี่สิบเอ็ดอ่ะแต่ถ้าไม่ขายราคานี้ก็ไม่ไม่ขายใครไม่ได้แล้วนะคือผมเชื่อว่าสโมสรก็ไม่ได้อยากขายราคานี้หรอกครับแต่ประเด็นคือน้องมันก็คงไม่อยากอยู่แล้วแหละเออไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันจะไปล้างไว้น้องก็ไม่อยากอยู่แล้วอ่ะมันก็อยากจะไปแล้วไงอยากจะไปลีกอื่นมากกว่ามันวันวอร์มกว่าเหมือนกันที่ไปลีกไลกาสเปนนะครับอ่ะพี่ถามทุกคนแล้วกันอยากขายไหม ยี่สิบเอ็ด ล้านให้มาร์กเซครับเมสัน กรีนวูดกดหนึ่งครับอ่ะใครอยากขายไม่เขียวกดหนึ่งครับไม่อยากขายกดสองครับเอาโหวตมาครับโหวตมาลองดูหน่อยแล้วก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกให้พี่หน่อยนะครับว่าไม่อยากขายเพราะอะไรอยากขายเพราะอะไรพี่จะได้อ่านครับพี่จะได้เห็นดูเหตุผลพวกเราด้วยส่วนใหญ่เนี่ยไม่อยากขายกันทุกคนแหละผมก็ไม่อยากขายฮะ มึงทนหน่อยได้ไหมวะกรีนวูดเออมึงสู้หน่อยดิวะเออมึงสู้หน่อยนะครับกูพร้อมสู้ไปกับมึงเลยเนี่ยใครว่าเลยมึงกูพร้อมปกป้องเลยนะสู้หน่อยวะคือผมจะรู้สึกแบบเสียใจเหมือนกันนะรู้สึกแย่เหมือนกันนะถ้าเราต้องปล่อยกรีนวูดออกไปแล้วกรีนวูดไม่ใช่นักเตะเราแล้วอะเราจะไม่มีวันได้กลับมาอีกเลยนะครับแต่ตอนเนี้ยยังเป็นนักเตะของเรายังอยู่ในสัญญาอยู่ผมก็ยังมีความรู้สึกมีความหวังว่าน้องมันจะได้อยู่ต่อซึ่งผมก็ภาวนาทุกทุกวันนะครับว่าอย่ามีใครซื้อนะมึงมาทำไมเนี่ยมาร์กเซไอลาซิโอด้วยทีมมึงไม่ต้องมามึงไปเลยขอให้มันปฏิเสธครับขอให้มันไม่เอาโอเคมันอาจจะโอเคที่จ่ายยี่สิบเอ็ดล้านอ่ะมันโอเคอยู่แล้วราคาเนี้ยมันโอเคแน่ๆครับเพราะมันถูกมากกับนักเตะมึงได้นักเตะแบบนี้ไปเนี่ยโอ้โหเป็นตัวจบสกอร์แบบซ้ายขวาคมเท่ากันน่ะของดีเพชรเม็ดงามมึงซื้อยี่สิบเอ็ดล้านนี่คือมึงได้ราคาโคตรถูกมากเลยเข้าใจป่ะแต่มันอาจจะติดตรงที่เอ้ยถ้ากูซื้อไปเนี่ยโอ้โหถ้ากูขายใครปุ๊บเนี่ยต้องแบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะตรงนี้แหละมาร์กเซมันอาจจะติดตรงนี้หรือเปล่านั่นแหละสิ่งนี้แหละขอให้เป็นสิ่งที่ทำให้มาร์กเซมันไม่เอาผมขอภาวนาแล้วกันนะครับขอภาวนาให้ทุกสิ่งทุกอย่างดลจิตดลใจสถานการณ์อะไรมันทำให้สุดท้ายแล้วกรีนวูดย้ายไปไหนไม่ได้แล้วต้องจับพลัดจับผลูตกกระไดพลอยโจรเล่นให้กับแมนยูต่อครับขอให้เป็นอย่างนี้ถ้าใครคิดเหมือนพี่และอยากให้เป็นแบบนี้กดสิบเอ็ดให้กรีนวูดหน่อยครับอ่ะกดเบอร์เสื้อกรีนวูดมาเลยเดี๋ยวค่อยลุยไปใส่เบอร์เก้าอยู่ละกดสิบเอ็ดให้กรีนวูดหน่อยครับกดสิบเอ็ดให้น้องมันหน่อยฮะให้น้องมันกลับมาใส่เบอร์สิบเอ็ดมึงกลับมากรีนวูด มึงไม่ต้องไปไหนขอร้องพี่ขอร้องเองว่ะเออผมบอกอย่างนี้นะทุกคนไม่ต้องกังวลเลยนะสมมติว่าถ้ากรีนวูดเนี่ยจะต้องได้อยู่ต่อกับทีมแมนยูต่อจริงๆนะผมเชื่อว่าเทนฮากเนี่ยนะครับจะทำให้ห้องแต่งตัวหรือเพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ยพร้อมที่ต้อนรับแล้วสนับสนุนน้องมันปกป้องน้องมันแล้วก็เดินไปด้วยกันสู้ไปด้วยกันครับพร้อมที่ไปกันเป็นทีมอยู่แล้วครับนะไอ้เรื่องตรงนี้เป็นเรื่อง basic แน่ๆครับแล้วตัวเทนฮากอยากใช้กรีนวูดมากๆครับส่วนไอ้ทีมหญิงมันจะโอเคไม่โอเคเรื่องของแม่งฮะไอ้มันประสาทแดกกันไปเถอะจริงๆไม่ได้เกี่ยวอะไรทีมชายอยู่แล้วครับไม่ต้องไปสนใจหรอกฮะเข้าใจป่ะเออคือมันเป็นปัญหาจุกจิกเป็นปัญหาผู้หญิงอะเข้าใจป่ะคือกรีนวูดเนี่ยเขาก็แต่งงานกับเมียเขาแล้วก็มีลงมีลูกนะครับมึงจะมาอะไรกันอีกเข้าใจป่ะส่วนสังคมอังกฤษมันจะเป็นยังไงมันจะนู่นนี่นั่นผมว่าสโมสรผู้จัดการทีมเพื่อนร่วมทีมต้องช่วยต้องช่วยกันปกป้องน้องมันนะครับแค่นั้นเลยเพราะว่าไอ้เรื่องที่มันเคยผิดพลาดอะไรไปเนี่ยมันผ่านไปแล้วแล้วน้องก็สร้างครอบครัวใหม่ของน้องไปแล้วทั้งที่แฟนก็คือคนเดิมด้วยว่ามันคนจบได้แล้วเรื่องพวกนั้นนะโอเคแต่มันไม่จบง่ายๆหรอกสังคมที่นั่นมันแรงเข้าใจแต่ว่า มันจะค่อยๆ fade มันจะค่อยๆผ่านไปครับ มันจะหนักช่วงฤดูกาลแรกนั่นแหละฤดูกาลแรกมันจะโดนโหโดนอะไรจากทีมเยือนอยู่แล้วเวลาไปเยือนทีมไหนโดนบูลลี่อยู่แล้วโดนสื่อเล่นอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยมันต้องผ่านไปด้วยกันปีแรกมันจะหนักแต่ถ้าผ่านไปได้ พี่เชื่อว่ามันก็จะได้ยิงยาวมันจะได้จบนะครับจะได้อยู่แมนยูยาวๆจบๆไปขอให้เป็นอย่างนั้น
Suzuki Easy Drive เป็นเจ้าของรถ Suzuki ได้ง่ายๆ ผ่อนสบายในสไตล์คุณ เลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่า ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือเลือกผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช